สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่อง DraKornMung สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเนี่ยฮะอาหารลูกๆของเรานะครับอันนี้ก็จะมารีวิวอาหารนกนะทุกคนนะว่าอาหารที่เราใช้เนี่ยนะมีอาหารอะไรกันบ้างนะทุกคนนะก็มีทั้งอาหารที่กินเป็นหลักแล้วก็อาหารที่เสริมนะเป็นเป็นพวกวิตามินแล้วก็แคลเซียมต่างๆนานานะครับก็มีพวกผักผลไม้ด้วยนะทุกคนนะอันนี้ลูกๆของเราก็ปล่อยบินเล่น ในห้องเต็มไปหมดเลยนะทุกคนนะเหลือดอกดินนะอันที่จริงอะครับ ชื่อแผ่นดินเนาะแต่เราเปลี่ยนชื่อเนื่องจากแผ่นดินเนี่ยนะชื่อเดิมเนี่ยนะค่อนข้างที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ดูสูงไปทุกคนนะแล้ว เจ้าแผ่นดินเนี่ยก็แบบ บินหลุดบ่อยมากแล้วก็ล่าสุดมีอาการเจ็บป่วยเนาะเราก็ได้พาไปรักษาตัวนะทุกคนนะตอนนี้ก็อาการเริ่มกลับมาเกือบปกติแล้ว <coughs> นะฮะแต่ตอนนี้อยู่อยู่ที่บ้านอาจารย์โยนะเราฝากไว้แล้วก็เนื่องจาก ผมเนี่ยติดโควิดเนาะ ก่อนหน้านี้ที่ที่อธิบายไปแล้วนะว่าว่าติดได้อย่างไรนะครับเราก็ไปแชร์ประสบการณ์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ยังกักตัวอยู่อีกเจ็ดวันนะเมื่อ กักตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปใช้ชีวิตปกติแล้วเราก็จะไปรับดอกดินกลับมานะต้องบอกก่อนนะว่าเราก็เลยเปลี่ยนจากแผ่นดินเนาะเป็นดอกดินนะทุกคนนะเพื่อไม่ให้มันดูยิ่งใหญ่แล้วก็สูงเกินไปนะทุกคนนะอันนี้ลูกของเราก็จะมาเนี่ยกินอาหารแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวไปกินอาหารกันลูกนะวันนี้เราก็จะมารีวิวเนาะคร่าวๆว่าอาหารที่เราใช้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะทุกคนนะอ่ะกินลูกกินนะกินนะ ก็หลักๆเลยนะครับก็จะมีอาหารนี่ที่วางอยู่ด้านหน้าเนาะก็จะเป็นอ่าตัวแรกนะตัวแรกที่ผมจะมาแนะนำนี้ก็คือนี่ครับอ่า Prestige African Parrot Mix นะฮะก็เป็นสูตรพรีเมียมเนาะสำหรับนกแก้ว African Grey นะครับที่อุดมไปด้วยเมล็ดทานตะวันนะถั่วรวมผลไม้อบแห้งและธัญพืชนานาชนิดเหมาะกับนก African Grey นะ Eclectus Ringneck แล้วก็อัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่ต้องการนะอันนี้ก็จะมีขนาดหนึ่งกิโลกรัม ครับสำหรับตัวต่อมานะครับเนี่ยครับถุงสีม่วงนะครับก็เป็นสำหรับนก cockatiel นะซึ่งอุดมไปด้วยเมล็ดทานตะวัน millet ข้าวไรเมล็ดวิตามินข้าวโอ๊ตนะฮะข้าวสาลี buckwheat คัดพิเศษนะอันนี้สำหรับ เฉพาะนก cockatiel โดยเฉพาะเลยนะแต่ว่าเราก็ เอามาให้กับนก cockatiel ของเรานะครับก็นี่ฮะก็จะเป็นเจ้านี่ครับ นี่มันจะมีเจ้าโกเดแล้วก็ลีโอเนาะสองตัวเนาะให้กิน นะครับอาหารตัวนี้แล้วก็ซึ่งอ่าเป็นนกแก้ว sun conure หรือว่าเป็นนกแก้วในขนาดกลางเนี่ยอย่าง green cheek crimson belly conure เนี่ยก็สามารถกินได้นะทุกคนนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะตัวถัดมานะครับ ถุงสีฟ้านะที่เราเห็นอยู่นะครับก็เป็นสำหรับนกฟินเจ็ดสีหรือว่า zebra finch นะฮะทุกคนนะ คือก่อนหน้านี้ผมได้สั่งเนาะไอ้เจ้าตัวของที่ให้สำหรับนกเลิฟเบิร์ดกินนะฮะซึ่งมันจะเป็นสูตรพรีเมียมเนาะสำหรับนก lovebird forpus แล้วก็นกแก้วขนาดเล็กนะฮะ ซึ่งมี โปรไบโอติกนะครับช่วยระบบย่อยมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและแร่ธาตุสำคัญนะทุกคนนะเนี่ยความจริงอะผมสั่งไปเนาะคิดว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์แบบ แบบพวกนั้นนะแต่ว่าได้แบบแบ่งมานะทุกคนนะอันนี้ก็เลยแจ้งไปทาง Shopee นะที่ผมได้สั่งมาแล้วนะฮะเขาเขาต้องขอโทษที่ว่าเขาจัดมาให้ผิดนะทุกคนนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูว่ามันมีลักษณะเป็นแบบไหนนะทุกคนนะคือเราก็อยากได้ถุงแบบนี้เนาะเพราะว่าถุงแบบนี้มันมันดีเพราะว่า มันจะมีซิปอยู่ด้านในนะแต่ว่าถุงเนี้ยครับผมเอากรรไกรตัดไปก่อนผมพลาด <laughs> ผมก็เลยแบบว่าเอาอันนี้มาแปะไว้นะทุกคนนะซึ่งมันจะมีมีมีตรงนี้ครับ สามารถลอกแล้วก็ มีไอตัวซิปล็อกนะครับแน่นหนามดไม่สามารถเข้าได้หรือว่าแมลงอะไรเข้าไปได้นะทุกคนนะอ่ะแล้วตัวต่อมานะที่ผมจะมารีวิวเนี่ยก็คือคืออันนี้นะครับก็เป็นสุพรีมนะฮะซึ่งประกอบไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นสำหรับนกนะฮะพาสตราแบนนะฮะสำหรับนก cockatiel นะ lovebird sun conure quaker แล้วก็นกขนาดกลาง เจ้าดอกดินของเราเนี่ยก็เป็นนก African grey แล้วก็เป็นนกแก้วขนาดกลางนะสามารถกินได้นะทุกคนนะผมก็จะมาบอกสารอาหารของมันนะฮะสารอาหารของเจ้าตัวนี้ก็คือถึงวิตามินและแร่ธาตุที่นกต้องการทุกวัน เหมาะสำหรับนกขนาดเล็กและขนาดกลางและสัตว์ฟันแทะนะทุกคนนะ ส่วนผสมหลักๆของเจ้าตัวนี้นะสุพรีมตัวนี้นะครับก็จะมีข้าวโพดป่นเนาะกากถั่วเหลืองข้าวสาลีบดจมูกข้าวสาลีน้ำตาลน้ำมันพืชฟอสเฟตแคลเซียมคาร์บอเนตเกลือไอโอดีนนะฮะ โคลีนคลอไรด์วิตามินไนอาซินวิตามิน บี วิตามิน A วิตามิน A วิตามิน ดี สาม วิตามิน บี สิบสอง อ่าน้ำผักคือเยอะแยะหมดเลยนะทุกคนนะคือแบบสารอาหารเยอะมากครบถ้วนไปหมดเลยนะทุกคนนะอ่า อันนี้ก็คืออาหารหลักๆที่เราให้กินเป็นปัจจุบันนะก็จะมีเม็ดทานตะวันด้วยเนาะแล้วก็มีข้าวฟ่างข้าวไรอะไรเงี้ยที่เราให้เป็นหลักๆอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ซื้ออันนี้มาเพื่อเสริมให้กับนกเพราะว่ามันเป็นอาหารที่พรีเมียมเนาะคือนกแต่ละชนิดเนี่ยมันก็ต้องการสารอาหารที่แตกต่างกันออกไปถ้าเกิดเราให้อาหารที่มันครบถ้วนสำหรับนกแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องหาอาหารเสริมอะไรที่มาให้เขากินค่อนข้างมากนะครับนอกจากนั้นนะครับ ผมก็จะมีให้พวกผลไม้สดนี่เนาะผลไม้สดของผมเนี่ยก็จะเสิร์ฟเอ่อจะใส่อันนี้ลงไปด้วยนะครับตัว mix oil นะครับ ซึ่ง mix oil เนี่ยมันดีอย่างไรผมได้พูดถึงใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเราสามารถไปดูได้นะรับชมได้ที่ช่อง DraKornMung นะครับ ผมก็จะพูดถึงว่า mix oil มันดีอย่างไรนะฮะ เวลาเราจะใส่เจ้า mix oil ให้นกกินแล้วครับเราก็ผสมกับผลไม้ก็ได้หรือว่าจะใส่อาหารลูกป้อนนะครับ นี่นะฮะเราก็จะใส่เข้าไปลงนี้เลยนะฮะแล้วก็ให้นกของเรากินนะทุกคนนะอ่ะ นอกจากเจ้ามิกออยนี่แล้วนะก็จะมีอันนี้อาหารลูกป้อนที่เราใช้นะส่วนส่วนส่วนมากอะผมก็จะใช้ Nutribird เอ ยี่สิบเอ็ด นะฮะแล้วก็ล่าสุดก็สั่ง เอ สิบเก้า มาเพราะว่า เอ สิบเก้า เนี่ย มันเป็นอาสารอาหารที่สำหรับนกที่ป่วยเนาะเนื่องจากเจ้าดอกดินของผมเนี่ย มีอาการ ป่วยเนาะอย่างที่บอกไปก็คือเราต้องพาไปหาหมอเรียกว่าอะไรนะมีแบคทีเรียในลำไส้ทำให้ดอกดินกินอาหารแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่อ้วนทำให้แบบผอมอกแหลมอะไรเงี้ยทุกคนนะเราก็จะต้องมาทำการฟื้นฟูนะสภาพร่างกายของเจ้าดอกดินเนี่ยให้ มีอ้วนขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากกว่าปกตินะทุกคนนะ คือเราก็เลยสั่ง นิวนิวทริเบิร์ดเนี่ยนะ เอ สิบเก้า ฝาขาวเนี่ยสำหรับนกลูกนกทุกไซส์นะครับแล้วก็นกป่วยช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารเป็นพิเศษย่อยง่ายแล้วก็เน้นพลังงานไขมันสูงนะทุกคนนะอ่า สำหรับอาหารนี้แล้วนะก็จะมีพวกอาหารเสริมที่เราใช้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็นอาหารเสริมที่เราให้สำหรับนกของเรากินนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแคลเซียมเนาะที่ให้สำหรับนกนะครับก็อันนี้วิธีใช้ก็คือจะใช้หนึ่งช้อน ต่อน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับหรือว่าสองช้อนต่ออาหารไข่หนึ่งร้อยกรัมก็ได้นะทุกคนนะอันนี้เราก็จะให้ให้นกเรากินนะครับเพื่อเสริมสร้างแคลเซียมต่างๆนานาเพราะว่าบางทีเนี่ยนกเนาะมันไม่ได้รับแคลเซียมที่มาก มากพอเราก็ต้องมีการเสริมแคลเซียมให้กับนกของเรานะครับแล้วก็หลักๆที่เราใช้เสริมแคลเซียมนะก็จะมีพวกเปลือกไข่เนาะเปลือกไข่ไข่ไก่ทั่วไปนะครับที่ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไว้ให้นกแล้วก็จะมีแคลเซียมก้อนอันนี้นะครับ ความจริงก็จะมีกระดองปลาบึกด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมาก็จะเป็นจะใช้ไอ้ตัวที่เป็นแคลเซียมก้อนตัวนี้นะทุกคนนะนอกจากแคลเซียมแล้วก็จะมีวิตามินนะที่ใช้สำหรับ เสริมให้กับนกนะครับอันนี้ก็จะเป็นไวต้าฟาร์มมัลติเวตนะฮะ อันนี้นะครับก็เป็นวิตามินรวมนะครับซึ่งคุณคุณสมบัติหลักก็คือให้ความสมดุลของสารอาหารที่จำเป็นต่อสุขภาพโดยทั่วไปของนกโดยเฉพาะอาหารที่กินจากเมล็ดกรดอะมิโนในมัลติเวตนะครับมีความจำเป็นต่อการพัฒนาขนตามปกติและมีสุขภาพดีวิตามินและแร่ธาตุโปรตีนรวมอยู่ด้วยนะครับเพื่อให้แน่ใจว่ามีการดูดซึมในลำไส้แล้วก็วิธีใช้เนี่ยก็จะใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ แปดหยดต่อน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะหรือว่าจะใช้ สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์นะทุกคนนะอ่า ตัวต่อมาที่ใช้เสริมนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับทุกคนนะชัยโปรเก้าหนึ่งศูนย์นะครับเขาบอกว่าใช้ป้องกันและรักษาโรคที่เกิดจากการติดเชื้อและระบบทางเดินหายใจอันเป็นสาเหตุให้เกิดโรคหลอดลมอักเสบปอดอักเสบมีน้ำมูกไออ้าปากหายใจหวัดหน้าบวมและโรคที่ทำให้เกิด การติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารข้ออักเสบนะครับสเตปโตคอคคัสและแคนเกอร์นะฮะอันนี้ก็คือเราจะใช้ให้กับเจ้าดอกดินกินนะฮะก็คือป้องกันโรคเนี่ยเราจะใช้หนึ่งกรัมต่อน้ำสองลิตรใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดรักษาโรคเนี่ยก็จะใช้หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะควรให้ติดต่อกัน สามถึงห้า วันนะครับ อ่าเราก็ไม่ได้ให้กินทุกวันเนาะอันนี้ก็คือเราจะใช้ต่อเมื่อนกเรามีอาการหรือว่าป้องกันหรือว่าใช้รักษามันก็ใช้วิธีที่แตกต่างกันออกไปเราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเราใช้ตัวไหนนะทุกคนนะอ่านี่ฮะก็มารีวิวอาหารทั้งหมดนะครับที่เราใช้นะครับ อ่าเป็นประจำนะครับให้กับลูกๆของเราได้กินนะครับอาหารที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็จะเป็นพวกผักผลไม้เนาะที่ผมให้นะไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลนะสาลี่นะครับตะไคร้เนาะหรือว่าพริกแล้วก็หลักๆเลยก็จะมีที่เป็นกะเพราแล้วก็โหระพาเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกสมุนไพรของเราเนี่ยที่ที่หาได้ตามทั่วไปนะครับและอีกผักอย่างที่ชอบกินก็จะมีกระเจี๊ยบนะแล้วก็จะมีถั่วพูอะไรเงี้ยแต่ว่าหาซื้อไม่ได้ก็จะได้แค่นี้หลักๆที่ให้ลูกเรากินนะทุกคนนะสำหรับวันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวอะไรมากมายนะครับเราก็จะมานี่ฮะบอกว่า อาหารที่เราใช้หลักๆมีอะไรบ้างแล้วก็ลูกๆของเราเนี่ยก็ชอบกินอาหารพวกนี้นะครับเพื่อเป็นการเสริมสร้างเนาะให้นกของเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะความต้องการของผู้เลี้ยงเนาะความต้องการของนกซึ่งมันจะแตกต่างกันออกไปก็อยู่ที่ความสะดวกสบายของผู้เลี้ยงของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะว่าอาหารทุกอย่างนะครับที่มีแบรนด์มียี่ห้อเนี่ยมันก็เป็นอาสารอาหารที่ดีอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องเลือกอาหารให้เหมาะสมกับนกของเราแล้วก็เหมาะสมกับค่าใช้จ่ายของเราด้วยอะไรอย่างนี้ก็ท้ายที่สุดแล้วนะครับคือเราก็ ต้องการเลี้ยงนกของเราให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงนะครับห่างไกลโรคนะครับทุกวันนี้นะครับก็ฝนตกบ่อยแล้วก็อากาศมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับก็อยากให้ ทุกคนนะครับเลี้ยงนกกันอย่างมีความสุขแล้วก็ดูแลอาการลูกของเราให้ดีถ้าเกิดมีผิดปกติอะไรไปก็แนะนำนะครับให้ไปหาหมอหรือพาไปรักษานะครับเพราะว่าจากที่ผ่านมาก็มีนกค่อนข้างป่วยค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนนะก็อยากให้เราเลี้ยงนกกันอย่างมีความสุขแล้วก็ลูกของเราเนี่ยจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับก็อยากให้ได้สารอาหารที่ที่ดีแล้วก็ครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ลูกๆของผมนะฮะที่บินกันเต็มห้องไปหมดเลยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ใน YouTube ช่อง DraKornMung สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายเอาไปกินอาหารกันดิไปกินไปกินไปกินอาหารกันแล้วไปกินอาหารกันแล้วมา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 
อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่อง DraKornMung กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ